คู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงานนะคะ มันเป็น แสดงคู่มือหรือแนวทางการปฏิบัติงานของหน่วยงานนะคะ ซึ่งคู่มือนี้นะคะ จะมี ข้อมูลที่ต้องประกอบด้วย3ข้อมูลนะคะ ก็คือ เป็นคู่มือต้องระบุชี้ชัดเลยนะคะ ว่าเป็นคู่มือ ปฏิบัติงานของภารกิจ ใดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นคู่มือสำหรับกลุ่ม อำนวยการ หรือคู่มือสำหรับการรับบริการ หรือคู่มือสำหรับการเข้าระบบสารบรรณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รายละเอียดก็คือสำหรับเจ้าหน้าที่หรือพนักงานในตำแหน่งใด ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นคู่มือสำหรับ ของกลุ่ม พัฒนาบุคลากร พัฒนาทรัพยากรบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่ กลุ่ม พัฒนาบุคลากร ตั้งแต่ระดับ ปฏิบัติการ จนถึงระดับชำนาญการพิเศษ หรือระดับเชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ระบุไปให้ชัดเจน แล้วก็ระบุขั้นวิธีการและขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนเลยนะคะ และในปีนี้นะคะ ท่านประธานขออนุญาตปรับเดิมเนี่ยเราขอแค่1คู่มือ แต่ปีนี้ท่านประธานขอปรับให้อย่างน้อยมี2คู่มือนะคะ ก็คือ2เล่ม มีข้อสังเกตนะคะ คู่มือหรือมาตรฐานการปฏิบัติงานเนี่ย จะต้องเป็นคู่มือที่ใช้จริงนะคะ ใช้ได้จริง ใช้ได้เป็นปัจจุบันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นคู่มือที่เราเอามาจาก คู่มือของกพ.ที่เป็นมาตรฐานกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะต้องนำกรอบคู่มือ ของกพ.หรือกคส.มาเป็นกรอบแนวทางแค่นั้นนะคะ และเราก็จะมาเขียนเป็นคู่มือปฏิบัติงานในหน่วยงานของเราอีกทีหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ ต้องทำเป็นคู่มือของหน่วยงานเราเองเท่านั้นนะคะ อย่างหน่วยงานกลางนะคะ อาจจะใช้คู่มือที่เป็นมาตรฐานการปฏิบัติงานของสำนักงานปลัดนะคะ ขึ้นเปิดเผยบนหน้าเว็บไซต์หลักของหน่วยงานได้ประกอบด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราถอดคู่มือ หลักของสปเนี่ย แล้วถอดออกมาเป็น คู่มือปฏิบัติงานในหน่วยงานของเราได้ อีกฉบับหนึ่งอย่างน้อย2ฉบับนะคะ ก็จะเป็น ผลการดำเนินงานที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า อย่าง แต่ละ หน้าที่และอำนาจของแต่ละหน่วยงานเนี่ย ก็ จะไม่ค่อยเหมือนกันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เมื่อท่านเอาคู่มือของสปเป็นแกนกลางเป็นกรอบแนวทางแล้วเนี่ย ท่านก็สามารถดึงออกมาปรับให้เหมาะสมกับบริบทหน้าที่และอำนาจของหน่วยงานท่านได้นะคะ